พยุหะเนี่ยมีกี่หมู่
มันจะมีที่รับผิดชอบของอบต.วิหารก็มี7
7
1 2 3 4 5 6 7
9
ค่ะเพราะว่ามันจะมีทั้งในเขตนอกเขตอะค่ะ2 3 4 5 6ใช่เพราะว่าในตำบลวิหารมันมี9หมู่แต่จะมีทั้งในเขตและนอกเขตในส่วนของเทศบาลก็จะมีอีกอะค่ะ
9 หมู่บ้านกับภารกิจควานหาพ่อวิชาญเย็นสุขที่จังหวัดนครสวรรค์จากข้อมูลที่ได้มาคนคนนี้มีเพียงคนเดียวในประเทศไทย อยู่ที่ตำบลพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ครับคำตอบจะไปอยู่ตรงไหนเริ่มต้นจากหมู่ 9 ที่เรายืนอยู่นี่เลยครับ
หนูมาตามหาบ้านผู้ใหญ่บ้านจ้าหมู่ 9
ประตูหน้าเลยครับ
ประตูหน้าใช่ไหม
ประตูหน้าชอบบ้านหลังสุบ้านหลังสวยอะๆหน้า
บ้านหลังสวย พี่รู้จักคนชื่อวิชาญเย็นสุขไหม
วิชาญเย็นสุข
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พอจะรู้จักไหมคะ
นามสกุลเย็นสุขอยู่โน่นน่ะอยู่ทางเหนือนั่นน่ะ
หมู่นี้จะใช่เลยหรือเปล่า
โชคดีขนาดนั้นเลยเหรอ
สวัสดีค่ะพี่ไม่ต้องตกใจ
ไม่ต้องตกใจเด้อ
หนูมาตามหาคนพลัดพรากจากกันครับพี่ผู้ใหญ่อยู่ไหม ผู้ใหญ่ไปไหนอ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยว
ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่ติดต่อไม่ได้แต่ความหวังมันล้นอกอยากจะได้คำตอบไวๆอีเต้ยเลยขอให้พี่ๆแว้นมอเตอร์ไซค์พาไปหาผู้ใหญ่ แต่พอขับออกไปยังไม่พ้นหน้าบ้านเท่าไหร่นักก็เบรกแทบสะบัดครับ
อะไรวะ อะไรคุณพี่
อะไร
เขากลับมาแล้วเหรอเดี๋ยวถามดิ
ถามหาผู้ชายชื่ออะไรนะ
วิชาญเย็นสุข
สำราญเย็นสุขก็มีตายไปแล้ว
ฮะ
สำราญเย็นสุขแล้วก็ตายไปแล้ว
วิชาญค่ะ
เดี๋ยว
วิชาญ
ชื่ออะไร
สำราญเย็นสุข
สำราญไม่ใช่ว้ายหนูตกใจ
นามสกุลอะไร
วิชาญเขาชื่อวิชาญ
วิชาญเย็นสุข
วิชาญเย็นสุขใช่
กันนเขาว่า เย็นสุขเขามันต้องอยู่หมู่8หมดเลยเย็นสุขก็อยู่หมู่8
ว้าย
โธ่คุณพี่ทำเอาใจหล่นไปตะตุ่มเลยนะครับ แต่สำราญเย็นสุขที่เอ่ยถึงไม่แน่เขาอาจเป็นญาติของพ่อวิชาญเย็นสุขก็ได้ ถ้าเอาให้ชัวร์เลยก็ต้องเร่งเครื่องไปหาผู้ใหญ่บ้าน ตามหาไม่นานเราก็ได้เจอกันครับ
ตะกี้เหมือนพี่ที่อยู่บ้านผู้ใหญ่อะหน้าบ้านผู้ใหญ่เขาบอกว่ามีคนนึงนามสกุลเย็นสุขแต่ชื่อสำราญเย็นสุขเขาเสียชีวิตไปแล้วอยู่หมู่8อะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะจะคุ้นๆหรือเปล่า
เท่าที่ผ่านมาชื่อวิชาญเย็นสุขไม่เคยเจอในทะเบียนราษฎร์มาก่อน
ในหมู่ของผู้ใหญ่
หมู่9ปัดตกผู้ใหญ่ยืนยันไม่มีคนที่เราตามหาแน่นอน แต่โชคดีที่มีแฟนรายการมาบอกว่ารู้จักคนนามสกุลเย็นสุข อยู่ที่หมู่2ครับเลยอาสานำทางทีมงานไปสอบถามทันที
พี่ฟูเขาอยู่ตรงปากทางเข้าวัดอินทารามอ่ะที่มันมีป้ายอ่ะ โอเคครับผม
พี่ฟุกหรือเปล่าคะ
พี่ฟุกหรือเปล่า สวัสดีครับ พี่ฟุกหล่ออยู่นะ
ตรงนี้ครับ
ไหน
เนี่ยลงไปหน่อยเดียวเดี๋ยว
โอเค ลงไปหน่อยเดียวถึง
ใช่เดี๋ยวตามผมมา
ใช่ไหม
ใช่
โอเคไป
งั้นพี่เต้ยขึ้น
อีตอนนั้นของช้อนผู้ชายเหรอ คืออย่างนี้คือลูกสาวเขาอะอยู่ชัยนาท คนหนึ่งตอนนี้เขาอายุ24 ปี
เขามีลูกกี่คนนะ
เขามีลูก2 คนเขา
ไม่รู้ว่าอดีตเขา
ใกล้แปมไงเนาะ วิชานี้สุข
รู้
พ่อแปมอะ
แปมมารู้
ก็
อ๋อนี่พลอยแปมใช่ปะ
ใช่พ่อแปมก็อยู่กับลูกเขาเนี่ยที่กาญ
อยู่ที่กาญจนบุรี
ใช่
ในระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นก็มีญาติของคนชื่อวิชาญผ่านมาพอดีเราจึงได้พูดคุยและขอเบอร์ติดต่อพ่อวิชาญครับ
คือมีอยู่คนนึงมีผู้หญิงอยู่คนนึงเขาอายุ24 ปีร้องเรียนมาให้เต้ยเนี่ยช่วยตามหาคุณพ่อให้หน่อยคือเขาพลัดพรากกับคุณพ่อตั้งแต่อายุ2 ขวบอะครับผม พ่อเขาชื่อวิชาญเย็นสุขคือในใบเกิดไม่ได้ระบุเลข13
วิชาญเย็นสุข
ใช่
แต่วิชาญนั้นน้องชายแต่ชื่อใช่หรือเปล่าผมไม่รู้นะ
ตอนนี้โทรอยู่ตอนนี้โทรอยู่แต่ว่าไม่รับ สวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีครับ ใช่เบอร์คุณพ่อวิชาญเย็นสุขไหมครับ
ใช่ใช่ฮะ
โอเคคุณพ่อครับคุณพ่อสะดวกไหมครับตอนนี้จะขอรบกวนเวลาสักครู่
ได้ เดียวได้
โอเคคุณพ่อครับผมเมย์นะครับโทรจากเพจอีเต้ยอีจันครับเป็น
ฮะ ผมดูอยู่ไง
อ๋อคุณพ่อดูอยู่เดี๋ยว มันใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ
คุณพ่อครับคุณพ่อใช่คุณพ่อวิชาญเย็นสุขใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะ
โอเคโอเคแต่ว่าเบื้องต้นคุณพ่อยังบอกว่าไม่ใช่คนที่เราตามหาถูกไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีคนชื่อวิชาญเย็นสุขอีกเหรอครับพ่อ
มันมีสองคนนะ
อ๋อมันมีสองคน
เขาว่าตอนเกณฑ์ทหารชื่อเดียวกันเลยอะ
โอ้ย
เมื่อเป้านี้ก็ยังไม่ใช่ แต่มีทางให้ไปต่อเราก็ไม่หยุดครับคราวนี้มีอีกวิชาญเย็นสุขก็ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่า แต่ก็ต้องลุยนะครับ
คือมีอยู่คนนึงเขาอายุประมาณ24ปีครับผมร้องเรียนมาที่เพจของหนู ให้ช่วยตามหาคุณพ่อให้หน่อย
พ่อชื่ออะไร
พ่อเขาอ่ะ เขาพลัดพรากกันตอน2 ขวบอะนะพ่อเขาก็จากมาอะไรเงี้ยพ่อเขาชื่อวิชาญเย็นสุข
วิชาญเย็นสุขวิชาญมันตายอ่ะ ตอนนี้ก็
ตอนตาย 35
70 ตอนตาย35ตายตั้งแต่2528
ไม่ใช่เพราะว่าลูกเขาเกิด39
ทำไงดีอะ ไปต่อยังไงอะ น่าสงสัยที่ทั้งตำบลพยุหคีรีไม่มีวิชาญพ่อของแอนเลย แล้วข้อมูลที่เราได้มาแต่แรกผิดพลาดตรงไหน ก็ยังไม่มีใครตอบได้นะครับ ทีมงานหมดหนทางไปต่อตัดสินใจโทรกลับไปถามแอนอีกครั้งเผื่อจะได้เบาะแสเพิ่มเติม แล้วเราก็มีเบาะแสใหม่จริงๆครับแอนได้ข้อมูลจากยายมาว่าปู่หรือพ่อของพ่อวิชาญชื่อฉายเย็นสุขและบ้านอยู่ที่หมู่ 4 แขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียน จากตำบลพยุหคีรีทีมงานบึ่งต่อไปเขตบางขุนเทียนตามเป้าหมายที่ปักหมุดทันทีครับเริ่มตามจากพี่แหม่มประธานชุมชนที่นั่น
ไกลสุดขอบฟ้าตามหาหัวใจ อีกครึ่งที่หายคงอยู่ตรงนั้น
พี่แหม่มพอจะคุ้นชื่อคนชื่อฉายเย็นสุขบ้างไหมหรือคนนามสกุลเย็นสุขอะแต่ในพื้นที่หมู่4เนี่ยก็คือพี่แหม่มไม่คุ้นเลยนามสกุลเย็นสุข ไม่มีเลยเนาะในชุมชนของพี่แหม่มไม่มีคนนามสกุลเย็นสุขเนาะ พี่แหม่มบอกพี่แหม่มไม่คุ้นเลยกับนามสกุลเย็นสุข
มีผู้ใหญ่บ้านหมู่อื่นไหม
ที่พอจะมีข้อมูลได้
ใช่ใช่ใช่ผู้ใหญ่บ้านหมู่อื่น หมู่
นั้นพี่ต้องไปที่สินทวีอ่ะไปหาผู้ใหญ่ชาติ
ผู้ใหญ่ชาติแต่ก่อนก็คุมหมู่4อยู่อ่ะ หมู่4ท่าข้าม
ฮัลโหลสวัสดีครับอันนี้ผู้ใหญ่ชาติไหมครับ
ครับผม
ผู้ใหญ่พอดีผมมาตามหาบ้านของ คนชื่อฉายเย็นสุขครับผม
ฉายเย็นสุขเหรอ
ใช่ฉายเย็นสุข
เดินไปบ้านยายแก้ว
ตรงไหนอะครับ
บ้านยายแก้วมีตู้ ATM อยู่หน้าบ้านไปหายายแก้วเดี๋ยวยายแก้วจะพาไปบ้านนามสกุลเย็นสุข
โอ้ยขอบพระคุณผู้ใหญ่มากๆครับผมครับครับ
หลังจากผู้ใหญ่ชาติประสานหาเฮียแก้วเรียบร้อยแล้วทันทีที่เราเจอกับเฮียแก้วจึงไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนักแกก็เตรียมตัวพาเราไปหาคนนามสกุลเย็นสุขทันทีครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวพาไปบ้านพี่เล็ก เย็นสุขผู้นามคุณเย็นสุขเหมือนกัน
คนชื่อเล็กเนี่ยผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย มีสิทธิ์ไหม
แอนบอกว่าพ่อชื่อเล่นชื่อเล็ก
ใช่ไหม
จริงเหรอ
อายุเท่าไหร่
เพิ่งเกษียณแบงค์นี่2 วันปี2 ปีนี้เอง
โอเค
โอเคเลยเฮียแก้วไปครับไป
พี่เล็ก สวัสดีพี่เล็ก
สวัสดีค่ะ
อ๋อเรื่องอะไรครับ
เดี๋ยวพี่เล็กคุยเขา
พี่คนนี้ชื่อเล็กเย็นสุขครับ ใช่อยู่ว่าเราตามหาคนที่อย่างน้อยก็นามสกุลเย็นสุขแต่เมื่อเล่าที่มาที่ไปให้แกฟังแล้วจึงได้คำตอบแบบนี้ครับ
แล้วพี่ชื่อจริงไม่ใช่ชื่อวิชาญใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
แต่ชื่อเล่นชื่อเล็ก
คือ วิชาญเนี่ยน่าจะเป็นลูกลุงฉายหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจแต่ ไม่เคยเจอลูกเขามาตั้งนานแล้วนะแต่มันจะมีอย่างนี้อีกคือน้องคนเนี้ยเขาเป็นลูกลุงหนูอาจจะรู้จัก
ลุงหนูคือใคร
ลุงหนูนี่ก็คือเหมือนเป็นลูกพี่ลูกน้องกับลุงฉายมันมีน้องที่ชื่อปุ๊อ่ะ
ปุ๊
ที่เขาขายน้ำขายอะไรเนี่ย
นั่นแหละ
ลองถามปุ๊ได้ว่าเคยเจอลูกลุงฉายไหม
ภารกิจเดินทางมาถึงจุดนี้แล้วมีการเอ่ยถึงหลายคนพอสมควรที่อาจเกี่ยวข้องแต่ท้ายที่สุดมาจับจุดได้ที่ว่า ต้องไปสอบถามจากคนชื่อปุ๊อีกทีภาวนาให้ปลายทางมีคำตอบที่ชัดเจนได้แล้วนะครับ
คือเราทำรายการตามหาคนพลัดพรากจากกันครับแล้วทีนี้พอดีมีลูกสาวคนนึงอ่ะเขาว่าอยากตามหาพ่อเขาข้อมูลที่เราได้มาเราก็เลยรู้ว่าอยู่ประมาณแถวนี้ชื่อ วิชาญเย็นสุขลูกของตาฉายเย็นสุข
รู้จัก
นั่นไง วิชาญเย็นสุขลูกลุงฉายเย็นสุข พี่ปุ๊บอกรู้จัก อะไรยังไงกันแน่ล่ะครับเนี่ยภารกิจนี้จะได้บทสรุปยังไงติดตามต่อช่วงหน้านะครับ
ฮัลโหลพี่เล็กนี่ปุ๊นะ
ไม่คุณพ่อเคยไปมีลูกสาวอยู่ที่จังหวัดชัยนาทไหมครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาล ฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า